Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง มีใครจำคันนี้ได้ไหมครับผม คันนี้สมบัติพ่อตา มีใครจำได้ไหมครับ โอ้ โอ้เสียงท่ออะอย่างลั่น นี่สมบัติพ่อตา โอ้เสียงท่ออย่างลั่นน่ะ แม่ตามหามาตั้งนาน สุดท้ายมาอยู่ทีมงานนี้ โอ้ โคตรลั่นนะ ป้าติโต อู้ดูไปดิ ลั่นหรือเปล่าลั่นหรือเปล่าขึ้นเนินนี้ ป้าติโตเสียงท่อสุดยอด คลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมงาน ไผ่แก้วเจริญรุ่งเรืองนะครับผม โอ้สุดยอด แม่ เห็นสมบัติพ่อตาแล้วตื่นเต้นผมเหมือนเออเหมือนเออ YouTube เออ ช่องคนดังๆครับผมช่องเสียท็อปบ้างช่องเสียตินบ้างช่อง เออ ดำซิ่งดินด่วนบ้างครับผมโอ้คันนี้ สุดยอด เสียงท่อโคตรลั่นนะทุกคน มาเจอตัวจริงนี้อู้ อย่างสวยอ่ะ คันนี้ซื้อมาจากเสียตินครับผม ซื้อมาจากเออ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมซื้อต่อจากเสียติน แล้วก็ คนขับมาดูแลต่อครับผมอู้ ดูแลรถได้สวยมาก อุตส่าห์ตามหา สมบัติพ่อตาตั้งนาน โอ้ก็อยากเห็นเหมือนกันผมว่าสมบัติพ่อตาเป็นยังไงผมวันนี้ได้เจอสักที วันนี้ทีมงานพี่แก้ววิ่งเทใกล้ๆครับผม ออกจากบ่อดินแล้วก็ วิ่ง ขึ้นถนนใหญ่วิ่งประมาณยังไม่ถึงหนึ่งกิโลครับผมประมาณห้าร้อยเมตรได้ วิ่งน่าจะวิ่งงานท้อยผมแต่ไม่กล้าแบกผมเพราะว่าวิ่งขึ้นยางเออถนนยางมะตอยครับผม เลยใส่ดินแบบมาตรฐาน โอ้ คันนี้ดูเหมือนแบบ เสียงเสียงเครื่องโคตรนิ่มอ่ะทุกคน เหมือนลุงเขาเร่งเครื่องไม่ค่อย ไม่ค่อยเต็มที่ครับผมเหมือนเร่งเครื่องแบบ ไปแบบชิวๆครับผม คันนี้รถขุดฮุนไดโรเบต สองสองศูนย์เก้า เอส ผมหรือว่าเรียกว่าฮุนไดเฉยๆครับผม ฮุนไดสองสองศูนย์เก้า เอส ถ้าเอ็กพูดติดขัดหรือว่าพูดไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยครับผมเพราะว่า บรรยากาศมันร้อนแล้วก็ ลืมพกน้ำมาด้วยครับผม โอ้พอจะร้อนก็ร้อนพอฝนจะตกก็ตกครับผม ร้อนก็ร้อนมากตกก็ตกมากครับผมไม่รู้จะยังไงโลกเราเนี่ย คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่อง มาฟังเรื่องของเอ็กกันว่าผมเพราะว่าทำไมเอ็กถึงไม่ได้ลงคลิปมาเป็นหนึ่งเดือนกว่าๆผม เนื่องจากว่า ในอำเภออากาศอำนวยเอ็กมี รถคันนี้มาพอดี เออในอำเภออากาศเอ็กมีงานบุญ บุญแข่งเรือผมแล้วทีนี้คือก็ เออบางแบบ วัยรุ่นเนาะวัยรุ่นก็ มีบุญแข่งเรือที่ไหนเขาก็ไปที่นั่นหมดครับผมแล้วก็ เอ๊ะเป็นคนที่แบบว่า กินเหล้าครับผมเออก็ยอมรับว่าตัวเองกินเหล้า เราคือ คือไม่ใช่ว่าเอ็กติดเหล้าครับผมก็ มีงานสังสรรค์ที่ไหนเอ็กก็ไปกินครับผมเลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า วัยรุ่นเขาเป็นแบบคือยังไงอ่ะ พูด <laughs> ถ้าพูดง่ายๆคือคือห้าวครับผมคือห้าวแบบ ห้าวแบบกับเหล้ากับเบียร์ผมแล้วก็ มีบุญที่ไหนเอ็กไปหมดอะพูดง่ายๆคือ ถ้า มีบุญที่ไหนกูไปหมดครับผมโอ้แบบ ตอนนั้นแบบว่าไม่ได้ที่ไม่ได้ลงคลิปก็คือมี บุญบ้านนั้นบ้านนี้บ้างครับผมก็โอ้ไปหมดครับผมถ้าพูดง่ายเอ็กไปหมดครับผมคือ ถ้ามีเหล้าที่ไหนกูกูอยู่ที่นั่นครับผม <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี บุญที่ไหนก็ มาทำคลิปตามปกติครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมที่เอ็กไม่ได้ลงคลิป เอ็กก็เป็นคนติดเพื่อนด้วยครับผมเลย ไม่ค่อยสนใจคลิปสักเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆก็เริ่ม เริ่มเบื่อครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เอ็กก็ จะเริ่มหางานทำแล้วเพราะว่า แบบช่วงปิดเทอมเนาะแบบมันเบื่อทุกคนแบบเบื่อแบบว่า อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำครับผม แบบมันจะน่าเบื่อหน่อยครับ โอ้สายแบกเลยสายแบกเลยคันนี้สายแบกเลย สายแบกเลย โอ้มาแล้ว สมบัติพ่อตา นี่สมบัติพ่อตาของเรา ท่อลั่นลั่น ท่อลั่นลั่นท่อโหด ท่อเยอะกว่าเพื่อนอีก โอ้คันนี้ก็ไม่ธรรมดา โอ้สุดยอด โอ้คนขับดูแลรถดีมากเลยครับผมรถสะอาดเอี่ยมอ่องเลย คือคันนี้เจอหลายครั้งมากผมแต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายสักที คลิปนี้วันนี้น่าจะได้สองคลิปครับผม ละมั้งเพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยเพียงพอ โอ้ก็ถือว่าเร็วเหมือนกัน เร่งเครื่องเบาๆก็ถือว่าเร็วเหมือนกัน มาดูการออกตัวของ สมบัติพ่อตา โอ้เสียงท่อ โอ้ สุดยอด เอ้าคันนี้มาตอนไหนนี่ คันนี้ก็ เป็นท่อแฝดสามผมแต่ว่าเป็น เสียงหวานครับผมเสียงหวานเสียงหอน นู่นไปนู่นแล้วสมบัติพ่อตา โอ้ ดูไปดิ ดูเหรอ ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า ไปเรื่อยๆชิวๆคันนี้ รถวิ่งกันสามคัน โอ้จะสายแบกตัวนี้ โอ้สายแบกสายแบก นี่เสียง เสียงหอนของแท้ แต่คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอ็กซ์ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ